ครับสวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆใช้ Google Drive กันนะครับ หลักๆเลยที่ผมจะสอนก็คือเอาอัปโหลดรูปลง Google Drive แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆครับ อันดับแรกให้ทุกคนสังเกตที่มุมขวาบนตรงนี้จะมีจุดไข่ปลาสี่เหลี่ยม ให้คลิกเข้าไปหนึ่งทีแล้วก็หาไอคอน Drive ตรงนี้ แล้วก็พอทุกคนเข้ามาอยู่หน้านี้ปุ๊บให้สังเกตที่มุมซ้ายจะเห็นคำว่า Drive ของฉัน คลิกเข้าไปหนึ่งที ทีนี้ทุกคนก็สามารถเลือกไฟล์รูปได้เลยครับผม เอาเป็นรูปผัดไทย แล้วก็รอรูปโหลดสักครู่ โอเค พอรูปโหลดเสร็จแล้ว แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผม รูปก็จะเข้ามาอยู่ใน Drive ของเราแล้ว แล้วก็ถ้าทุกคนต้องการที่จะส่งให้เพื่อนให้กดคลิกขวาหนึ่งที คลิกที่แชร์ตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนการเข้าถึงทั่วไป เปลี่ยนจากจำกัดให้เป็นทุกคนที่มีลิงก์ สักครู่ครับผม แล้วก็ คัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เลย เสร็จสิ้น แล้วก็เราสามารถส่งลิงก์ที่เราคัดลอกเมื่อกี้ให้เพื่อนได้ครับ แค่นี้ก็เสร็จครับผม แล้วก็ถ้าเพื่อนของคุณคลิกลิงก์ตรงนี้มันก็จะเปิดอีกแท็บหนึ่งเป็นรูปผัดไทยที่เราเอาลง Drive เมื่อสักครู่ ครับผม แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ครับ ขอบคุณมากๆครับ